สนับสนุนโดย นมเมจิไฮโปรตีน ผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวี ทีฟาว คลีนแอนด์เคลียร์
และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราคนต่อไปได้แก่ ฟอสค่ะ
ฟิตเนสสัปดาห์นี้ก็อยาก burn ช่วงส่วนท้องครับ เพราะว่าตอนนี้มันรู้สึกเหมือนแบบว้าใหญ่ <laughs> มันก็จะเจ็บกล้ามเนื้อช่วงบริเวณนี้ มากๆ มันก็ส่งผลให้เราในการซ้อมเต้น ท่าบางท่าเราก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนว่าต้องเกร็งกล้ามเนื้อท้องเนี่ยครับ สุดท้ายแล้วยังไงก็คือต้องทำเต็มที่ครับ ข้างหน้าเนี่ยมันจะเหนื่อยหรือมันจะท้อหรือมันจะยากแค่ไหนยังไงก็ต้อง สู้ไปกับมันให้มันสุดครับไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว
โอ้ย ฟอส
ตายแล้ว
โอ้ย
หายใจไม่ทั่วท้อง
เฮ้ย
โอ๊ย
เป็นคู่ที่เต้นแบบ มันดุเด็ดเผ็ดมันมากอะโอ้โหเฮ้ยคุณเต้นดีมากเลยอะแล้วก็หล่อดังเจมมาอีกแล้ว โห อ้าวกรรมการเห็นอย่างไรคุณเอกกี้คะ
พี่ดูโชว์นี้พี่รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องอะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
จริงๆคือ ลุ้นตามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในซีนต่อไป
เออ
คืนนี้ไม่เหมือนคืนนั้น
เออ
คืนนี้มันเด็ดยังไง อย่างนี้แหละคือมันมันเป็นโชว์ที่ส่งถึงเรา
เออ
ดีมาก
ขอบคุณครับ
เราร้อนเราร้อน คุณลิฟค่ะ
อย่างที่พี่เอกบอกนะ มันจริงจังมันจริงใจมันแบบเซ็กซี่มันอยากจะกลืนกินผู้หญิงจาก
เออ
พี่ชอบจังหวะลอยตัวหนูมากเลยหนูสามารถขึ้นไปหยุดบนอากาศได้ แบบหนึ่งซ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 ึ่งมันแบบ Amazing มากนะคะแล้วก็ การเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นการพ้อยขาไม่ว่าจะเป็นลายเต้นทุกอย่างหนูเก็บรายละเอียดดีมาก
โอ้ย เราอยากรู้คะแนนเต้นมากแต่เนื่องจากว่าคุณเป็นสองคนสุดท้ายเราจะเก็บคุณไว้ลุ้นค่ะ เราจะยังไม่บอกคะแนนการเต้นของ First ในตอนนี้เราใช้คณะกรรมการเขียนคะแนนลงไว้ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวที่คุณกำลังจะรู้เลยก็คือการชั่งน้ำหนักเชิญค่ะ น้ำหนักเริ่มต้นของ First อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่ง กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ กิโลกรัมลดลงไป สองจุดเจ็ด กิโลกรัมคิดเป็น สองจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้ First มีคะแนนต้นทุนอยู่ที่ สองจุดสามสาม คะแนนนั่นเองจริงๆแล้วเขาลดน้ำหนักได้ดีเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าคนอื่น ก็ลดน้ำหนักได้ดีกว่าเขานั่นเองแต่ต้องมาลุ้นคะแนนการเต้นของเขาว่าคณะกรรมการจะให้เขาเท่าไหร่รวมทั้งลุ้นเพื่อนคนสุดท้ายด้วยว่าลีลาการเต้นและลดน้ำหนักของเขาจะสู้กับ First ได้หรือไม่และคนที่จะออกมาเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราเป็นคนสุดท้ายได้แก่ติ๊กค่ะ
Boot camp เป็นอะไรที่แบบต้องกราบอ่ะ เพราะว่าเราต้องวิ่งต้องวิ่งขึ้นบนอัฒจันทร์อ่ะแล้วมันสูงมากต้องสองรอบทีนี้ก็โอ้โห หนักเลย เพลงที่ได้รับโจทย์มาคือเพลงมุมแมลงของพี่เบิร์ด happy นะ ตอนนี้คาดหวังว่าก็ขอให้ได้ไปต่อแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดคว้ามันมาให้ได้
ใจมันจำเธอไม่จาง ห่างกันไปไม่นาน นอนละเมอมันทุกวัน ก็ใจมันต้องการจะเจอ ฉันจึงต้องวนกลับมา หมุนมาให้เจอกับเธอ ตามมาตื้อกันจนเจอ มาจนกว่าเธอจะให้ใจ ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว ฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงคว้างไปทุกแห่งก็มาที่เดิม
ติ๊ก สวัสดีครับผมอ่าสัปดาห์แรกหัวสีลุงซะแล้วเอาล่ะต้องมาฟังคณะกรรมการนะว่าเป็นอย่างไร
ครับ
คุณลิฟค่ะ
วันนี้เนี่ยเหมือนมันไม่ค่อยสดใสเหมือนกับเพลงมากเท่าไหร่คือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ออกมาต้องโชว์ให้เต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันผ่านไปแล้วไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
พี่หญิงค่ะ
ก็รวมๆโอเคนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกคือรู้สึกว่ามันแผ่วไปนิดนึงมีความกังวลในในแววตานิดนึง ไม่เป็นไรวีคหน้าเอาใหม่เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่เอกกี้ค่ะ
จริงวันนี้พี่รู้รู้เลยว่าเหมือนมีอะไรกังวลทุกอย่างเหมือนเหมือนเราไม่ปลดปล่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดเลยวันนี้เราเรามีโอกาสที่ได้ทำตรงนี้เราต้องทำให้เต็มที่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นต้องทิ้งไว้ข้างหลังพอมาหน้าเวทีปุ๊บฝากถึงทุกคนเลยนะครับคือทุกคนไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นอะไรมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โชว์คือ
อืม
the show must go on ครับ
ขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะสำหรับติ๊กเรายังไม่ให้คะแนนบอกมาตอนนี้นะคะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องเก็บคะแนนไว้ก่อนเพราะเราจะลุ้นติ๊กในช่วงสุดท้ายนั่นเองแต่ตอนนี้ที่เราจะรู้ได้เลยก็คือการชั่งน้ำหนักขอให้คุณโชคดีค่ะเชิญค่ะ ติ๊กนะคะน้ำหนักเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่ กิโลกรัมน้ำหนักปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมค่ะลดลงไป สองจุดสี่ กิโลคิดเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าระหว่างติ๊ก เฟิร์ส และใจแอน มีหนึ่งคนที่จะต้องจากเราไป แต่ว่าจะเป็นใครพักกันครู่เดียวค่ะ โอ้ตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตัวจะระเบิดไหมจะระเบิดต้องกดค่ะคุณกดกดกดนี่เลย subscribe โอ้กดโอ้โห
Get up and move it, honey. Put on your luck.